สวัสดีครับ เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของ ตัวผู้เล่นรายบุคคลสำหรับในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับที่พวกเขาณเวลานี้นะฮะผ่านมาแล้ว ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ week เนี่ย ดีเกินคาด ดีเกินกว่าที่คิด แล้วก็พวกเขาก็ฟาดกลับทุกคำวิจารณ์ครับ คำวิจารณ์ใดๆที่เคยวิจารณ์พวกเขาแบบสาดเสียเทเสียวิจารณ์แบบโอ้โห หนักหน่วงมากเนี่ยในเวลานี้คำวิจารณ์เหล่านั้น หายวับไปกับตาเลยครับ เพราะว่าฝีเท้าและก็ความสามารถได้รับการพิสูจน์แล้วในสนาม เป็นใครบ้างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบนะครับฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาของ Eka Channel แบบนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ นักเตะคนแรกที่ผมมองว่าเออมันต้องอย่างนี้เป็นแข้งที่ดีเกินคาดฟาดกลับทุกคำวิจารณ์คือใครครับคนแรกที่ผมนึกถึงนะฮะนั่นคือวาตารุเอนโด กองกลางชาวญี่ปุ่นของลิเวอร์พูลครับซึ่งปัจจุบันวันนี้เขาเสร็จจากภารกิจทีมชาติและ กลับมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลแล้วนะครับแล้วก็ลงฝึกซ้อมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เตรียมความพร้อมในการที่จะช่วยเหลือลิเวอร์พูลในช่วง นับจากนี้เป็นต้นไปจนถึงวันสุดท้ายของซีซั่น ยังจำกันได้ไหมครับ ในวันที่วาตารุเอนโดโผล่มาแล้วกลายเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูล ตอนนั้นแฟนลิเวอร์พูลแบบตั้งตัวไม่ติดเลยอะไรวะเนี่ย ก่อนหน้านี้กูมีข่าวกับ มอยเซสไกเซโด พลาดให้กับเชลซี มีข่าวกับทางโรเมโอลาเวีย ก็พลาดให้กับเชลซี แล้วกลายเป็นวาตารุเอนโด เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในฐานะกองกลางตัวรับคนใหม่ ตอนนั้นเนี่ยแม้กระทั่งแฟนเดอะค็อปงงฮะ งงแบบอะไรเนี่ยคุณคือใคร ไหวหรือเปล่าพี่ตีนี่คือพรีเมียร์ลีกนะครับ เจอร์เก้นคล็อปคุณคิดอะไรอยู่ เอฟ เอส จี คุณบ้าไปแล้ว นี่มันเก่งจริงเหรอนี่คือตำแหน่งที่เราต้องการมากที่สุด มันควรจะต้องเป็นนักเตะระดับคุณภาพไม่ใช่เอนโด แน่นอนครับ ยังไม่ทันจะลงสนาม วาตารุเอนโดก็เจอบททดสอบที่หนักหน่วงมากๆจากการเคลือบแคลงสงสัยของบรรดาคนที่อยู่รอบด้านเขา น้อยมากนะครับที่จะ เป็นกลุ่มที่มีความเชื่อมั่นในตัวเขา ส่วนใหญ่แล้ว ไม่ได้เชื่อน้ำยา ส่วนใหญ่แล้วมองว่า เอามาแก้ขัดแค่นั้น แต่เจอร์เกนคล็อป ไม่เคยพูดในแง่ลบกับเอนโดเลย มีแต่ยกย่องสรรเสริญว่าเอนโดนี่แหละของแท้ เดี๋ยวรอดูนะฮะ เดี๋ยวรอดูเอนโดจะพิสูจน์ตัวเองได้แน่นอน เอนโดเองก็ไม่ได้ไปตอบโต้กับคำวิจารณ์เหล่านั้น เขาก็ก้มหน้าตาฝึกซ้อม จนกระทั่งพอได้รับโอกาส เขาก็เริ่มที่จะฉายแววเด่นเรื่อยๆครับ อันนี้มีช่วงแรกครับ ในช่วงของการปรับตัว ในช่วงของการที่ต้องมา เอาตัวรอดจากเกมที่มันรวดเร็วแล้วก็หนักหน่วง แต่พอลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เอนโดก็ค่อยๆคลายพิษสง จนกระทั่งพิสูจน์นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาคือ นักเตะระดับคุณภาพอีกคนหนึ่ง เขาก็มีคุณค่ามากพอในการที่จะเป็น คนสำคัญในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดง จากความเคลือบแคลงสงสัยเปลี่ยนแปลงกลายเป็นความเชื่อ และทุกคนก็ยอมรับ ในขณะเดียวกันครับ เอนโดก็ไม่หยุดในการที่จะพัฒนาตัวเอง เขาดีมากๆในหลากหลายแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักเตะที่ไม่ค่อยจะเสียบอลง่ายๆ เป็นนักเตะที่เล่นแบบ ดูง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพสูงมาก stat ในเวลาที่มีวัตถุเอนโดอยู่ในสนามนั้น ลิเวอร์พูลชนะถึง สิบเอ็ด จาก สิบห้า เกม แล้วทีมยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เกิน สามสิบ ประตูเนี่ยในช่วงณเวลานั้นที่เขาได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูล แล้วสิ่งที่พิเศษ จากตัววัตถุเอนโดคือ รูปร่างของเขาเล็กก็จริงครับ แต่เขายังสามารถที่จะดวลลูกกลางอากาศได้ดีมากๆ นั่นเป็นเพราะว่าเขาฝึกซ้อมอย่างหนัก รวมถึงเครื่องตอกย้ำว่าเขามีดีพอในเรื่องของลูกกลางอากาศ เพราะเขาคือมิดฟิลด์ที่ชนะลูกกลางอากาศ ได้ดีที่สุด ในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน ในขณะเดียวกันหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้น แล้วมันจะมีแต่แง่บวกครับ ก็คือการ tackle ก็ดูดี การสกัดบอล การชนะในการครองบอลก็ดูดี เมื่อเอา stat นั้นมาเปรียบเทียบกับซีซั่นสุดท้ายของฟาบินโญ กับในช่วงเวลาที่เอนโดยังไม่ได้ลง เต็มซีซั่นเนี่ย เอนโดชนะนะครับ ดังนั้นนี่คือคนแรกที่ผมนึกถึงเลยว่าเขาดีเกินคาด แล้วก็สามารถฟาดกลับ ทุกคำวิจารณ์ได้สำเร็จนะครับ ปรบมือให้เลยสำหรับเอนโดนะฮะ และในวันนี้เขากลับมาแล้ว ผมเชื่อว่าแฟนเดอะค็อปเองก็น่าจะ แฮปปี้กันทั่วหน้ากับการที่มีเอนโด อยู่ในแผงมิดฟิลด์อยู่ในขณะนี้ ทีนี้ไปดูคนที่สองที่ผมนึกถึงครับ ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับ ผมนึกถึงใคร ผมนึกถึงเดียโก้ดาโลครับ เดียโก้ดาโล ดาวเตะชาวโปรตุเกสนะครับ ทำไมถึงนึกถึงเขาอ่ะเอาง่ายๆ ในทีมแมนยูชุดปัจจุบันเนี่ย ถ้าไปดูกลุ่มนักเตะที่สปอตไลท์สาดส่อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นราสมุสฮอยลุนเริ่มแล้วใช่ไหมครับ มีคอบบี้ไมนู มีอาเรฮาโดกานาโช แต่ถ้าลงลึกไปกว่านั้นเนี่ยคนที่ตอบโจทย์ในเนื้องานของเอริก เทนฮากได้ดีคนหนึ่งเลยนะครับก็คือดิโอโก ดาโล แล้วซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นั้นสำหรับผมมองไปยังตัวดาโลเนี่ย นี่คือซีซั่นที่แม่งโคตรดี ดีสำหรับดาโลมากๆนับตั้งแต่ที่เขาสวมเสื้อค้าแข้งให้กับปีศาจแดง เป็นซีซั่นที่เรามองในเรื่องของโอกาสการลงสนามมันมาต่อเนื่อง และ ผลงานส่วนตัวดาโล ก็แสดงเห็นถึง เรื่องของพัฒนาการ ความเข้าอกเข้าใจในการเล่น รวมถึงการรับบทบาทหน้าที่รับผิดชอบแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดคือถ้ามีข้อผิดพลาดมันน้อยมากๆไม่ได้เหมือนกับในซีซั่นก่อนก่อนหน้านั้น เดียโกดาโลเนี่ยชื่อเขาเป็นดารั่วเลยครับลงไปเล่นแล้วโอ้โหแฟนผีส่ายหน้าเลยอะไรวะเนี่ย แต่ในวันนี้เขา แทบจะการันตีตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ มีความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเขาดูมีความยืดหยุ่นดีมากๆยืดหยุ่นในเรื่องของการช่วยการจัดการ ของเอริก เทนฮากที่สามารถจะวางแผนได้หลากหลายจากในตัวเขาที่ เป็นหนึ่งในนักเตะสารพัดประโยชน์ของทีมอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันครับตอนนี้พอลงเล่นอย่างสม่ำเสมอดูจะมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วสิ่งหนึ่งที่เขามีอยู่ในขณะนี้คือในเรื่องของ mentality หรือว่าสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง เขาจะดูมีความฮึกเหิมแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากในแต่ละเกมที่เขาลงเล่นดังนั้นผมมองว่า ในช่วง ตั้งแต่วันแรกถึงถึงวันนี้นะครับ ดิโก้ดาโลคือหนึ่งนะแต่ที่ ดีเกินคาด และสามารถที่จะ ตอบกลับ เสียงวิจารณ์ที่ผ่านๆมานะครับก็ต้องปรบมือให้กับทางดิโก้ดาโลด้วยคนหนึ่งนะครับทีนี้ไปดูคนที่สามครับ คนที่สามที่ผมนึกถึงนะครับ ก็คือริชาริสัน ริชาริสันกองหน้าชาวบราซิลของท็อตแนมฮอสเปอร์ ก่อนหน้านี้เขาถูกมองว่าเป็นบราซิลเซินเจิ้นเป็นบราซิลที่ไม่น่าจะใช่บราซิล เป็นบราซิลที่ คาดหวังอะไรไม่ได้เลย ทั้งที่ตอนที่เขาค้าแข่งกับเอเวอร์ตันเนี่ยมันชัดเจนมากว่าเขาคือ เดอะแบกเขาคือตัวความหวังของท็อฟฟี่สีน้ำเงิน แต่พอมาเล่นกับทีมที่ใหญ่กว่าเอเวอร์ตัน พอมาอยู่กับสเปอร์เนี่ยไม่ได้เป็นเช่นนั้น เขาโดนวิจารณ์แบบเละเทะมากครับ เขาโดนวิจารณ์จนกระทั่ง กลายเป็นนักเตะที่ปราศจากความมั่นใจอย่างสิ้นเชิง ลงเล่นไปแล้วสีหน้าบ่งบอกเลยว่าเขามีความเป็นกังวล ทำอะไรก็ผิดพลาด เวลามีจังหวะจ่อๆยิงติดยิงโล่งๆหลุดกรอบ ซีซั่นก่อนถือได้ว่าเป็นผลงานที่ต่ำเตี้ยเรียติดพื้นมากๆ ยี่สิบเจ็ด เกมที่ลงเล่นให้กับทางสเปอร์ยิงได้แค่เม็ดเดียว เป็นไปได้ไงครับคุณคือกองหน้า ทีมชาติบราซิล คุณเคยเล่นได้ดีกว่านี้มาก่อนหน้านี้ แต่ทำไมคุณถึงฟอร์มการเล่นสเปซสปะแบบนั้นล่ะ แต่ในวันนี้ครับ ริชาร์ลิสันแตกต่างไปจากเดิม เขาคือริชาร์ลิสันที่ทุกคนอยากจะเห็นโดยเฉพาะยิ่งแฟนไก่ต้องการเห็นริชาร์ลิสันเป็นแบบนี้ เป็นริชาร์ลิสันที่มีความทุ่มเทอยู่แล้วใช่ไหมครับ มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วแต่เติมเต็มในเรื่องของการยิงประตูที่เด็ดขาด ในวันนี้ครับบอกเลยโอ้โหนี่คือแบบ ริชาร์ลิสันติดไฟครับคือฟอร์มร้อนแรงมากๆแปดนัดหลังสุดยิงไปเก้าตอนที่เจอกับเอเวอร์ตันนี่แบบโอ้โหคมกริบเลยมีโอกาสยิงเอเวอร์ตันสี่ครั้ง เปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นสองประตูและเป็นสองประตูที่เรารู้สึกว่าเออก็ไม่ได้เป็นการสะกิดโล่งๆหรือฟลุกๆนะฮะแต่เป็นการยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้ง และในเวลานี้คือเขากลับมาจริงๆเขา happy มากแฟนไก่ happy ในขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่าแฟนท็อฟฟี่เมน ที่ได้เห็นริชาร์ลิสันเป็นแบบนี้เติบโตกับทางสเปอร์แบบนี้ก็ happy เช่นกันดังนั้นนี่คือนักเตะที่ดีเกินคาดละ สามารถที่จะกลบเสียงวิจารณ์เหล่านั้นได้แบบเต็มๆละ นะครับนั่นคือคนที่สามทีนี้ไปดูคนที่สี่ คนที่สี่สำหรับผมนะครับผมขอเลือกโอลิวัสกิน โอลิวัสกินเนี่ย ก่อนหน้านี้ ตอนที่เขามาอยู่กับทางแอสตันวิลล่าเนี่ย ก็คือฟอร์มการเล่นแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เป็นกองหน้าที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่พอโอลิวัสกินอยู่ในมืออูไนอิเมรี่เขาเปลี่ยนไปแบบคนละคนเลย เป็นโอลิวัสกินที่แบบโอ้โหเฮ้ยกองหน้าแบบนี้โคตรอันตรายเป็นกองหน้าที่คมมากเป็นกองหน้าที่รู้จักวิธีการเล่นเป็นกองหน้าที่รู้ว่าจะต้องวิ่งไปช่องไหนถึงจะได้ประตูและเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องสุดๆนะครับ โอลิวัสกินอยู่ในมืออูไนอิเมรี่เนี่ยเกือบเกือบหกสิบนัด ตอนนี้เขาทำไปแล้วสามสิบประตูและสิบหกแอสซิสต์ กองหน้าบางคน มุ่งมั่นที่จะทำประตูอย่างเดียวแต่ไม่สนใจในเรื่องของแอสซิสต์เลยแต่มันไม่ใช่ โอลิวัสกินตอนนี้คือกองหน้าที่ครบเครื่องมากๆเล่นกับเพื่อนก็ได้เปิดบอลให้กับเพื่อนก็ได้และยิงประตูเองด้วยก็ได้ ดีเกินคาดคนที่ห้าผมขอเลือกชอนลองสตาฟกองกลางของสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราคิดเลยว่าโอ้โหลองสตาฟเอ็งซวยแน่นอนเพราะนิวคาสเซิลไปดึงตัวซานโดรโตนาลีเข้ามาเพื่อประสานงานกับทางด้านบรูโน่กิมาไรส์และอีกคนหนึ่งคือโจลินตันและลองสตาฟจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แต่นี่แหละครับชีวิตคน ทุกอย่างมันไม่แน่นอน อะไรที่มองว่า มันไม่น่าจะได้แต่ก็เป็นไปได้นะครับอย่างลองสตาฟตอนนี้ เขาคือตัวหลักนะฮะของกองกลางนิวคาสเซิลเลย เล่นดีแบบผิดหูผิดตาเรียกได้ว่าตอนนี้ลองสตาฟรู้ดีครับว่านี่แหละคือโอกาสของเขา ในเวลาที่ ซานโตนาลียังไม่ได้กลับมา พื้นที่ตรงนั้นก็มีพื้นที่ว่างสำหรับเขาแล้วลองสตาฟเองในแต่ละเกม แต่ละแมตช์เนี่ยโอ้โหเป็นลองสตาฟที่แบบ พลังม้าเป็นอย่างมากคือวิ่งไม่มีหมดจริงๆ ตอนนี้กลับมายึดตัวจริงได้แล้วนะครับนับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาแล้วมีแอสซิสต์เกิดขึ้นนะครับเท่านั้นไม่พอนะฮะยังมีการทำประตูด้วยอย่างการยิงประตูใส่ฟูลแลมในศึก เอฟ เอ คัพยังมีการยิงสองประตูใส่ลูตันทาวน์แล้วก็ได้คะแนนความสามารถแปดเต็มสิบซะด้วยนะครับมาหลายเกมแล้วดังนั้นนี่แหละครับคือการกลับชาติมาเกิดของชอนลองสตาฟอีกครั้งแล้วก็เป็นนักเตะดีเกินคาด ตอบกลับเสียงวิจารณ์ได้อย่างสะใจนะครับทีนี้ไปดูดีเกินคาดคนที่หกครับคือนิวโมเปครับนิวโมเป จำกันได้ไหมครับว่าเขาเคยอยู่กับทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหโดนแฟนทอฟฟี่โฮใส่ในสนามนะแล้วก็ยังมีคำวิจารณ์แบบสาดเสียเทเสียบอกว่าโหนิวโมเปเองเป็นกองหน้าได้ยังไงวะยิงโคตรเบาเลยเป็นกองหน้าที่ไม่มีความอันตรายไม่มีความน่ากลัวไม่มีความเด็ดขาดไม่มีอะไรเลย นะฮะ แล้วก็งงเหมือนกันว่าเอเวอร์ตันไปดึงตัวโมเปมาได้ยังไง แต่ในท้ายที่สุด ตอนนี้ณเวลานี้นิวโมเปก็เป็นคนละคน ไม่ได้เป็นคนที่แบบฟอร์มสเปะสปะเหมือนตอนค้าแข้งให้กับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินแต่ตอนนี้เขาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ด กลายเป็นนักเตะที่แบบเฮ้ยอันตรายจริงนะฮะมีโอกาสและยิงสวยๆก็เยอะหาช่องว่างได้ดีหาพื้นที่ว่างได้ดีแล้วก็ยิงประตูได้แบบแม่นยำนะฮะมีประตูต่อเนื่องในช่วงหลังๆนะครับสำหรับนิวโมเปเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ฟาดเรียบเหมือนกันเขาทำประตูในเกมกับเวสต์แฮมซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเองก็ชนะในเกมนัดนั้นทำประตูกับลูตันเบรนท์ฟอร์ดชนะด้วยในเกมนัดนั้นทำประตูกับฟอเรสต์ด้วยนะครับมีทำประตูกับสเปอร์แล้วก็ทำประตูกับแมนซิตี้ในเกมที่แพ้แมนซิตี้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือคมมาก เป็นคนละคนเลยเหลือเชื่อเหมือนกันผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันแต่นี่แหละครับ ในเวลาที่มันอยู่ถูกที่ถูกทาง อยู่ ถูกโค้ชโค้ชมีคู่มือในการใช้งานนิวโมเปก็กลับมาเป็นกองหน้าที่อันตรายเหมือนตอนที่เขาค้าแข้งที่ไบรตันนะครับ ทีนี้ไปดูดีเกินคาดคนสุดท้ายกัน นั่นก็คือลอสบาร์คลีย์ครับ ลอสบาร์คลีย์กองกลางชาวอังกฤษเคยโด่งดังเป็นพลุแตกเลยตอนที่อยู่กับเอเวอร์ตันเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงน่าจับตามองมากด้วยพรสวรรค์ตอนที่ทะลุสู่ชุดใหญ่ ที่เอเวอร์ตันตอนนั้นเนี่ยลงสนามไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเกมนะครับแล้วก็ยิงไปยี่สิบเจ็ดประตูกับอีกยี่สิบแปดแอสซิสต์เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยดีมากเข้าตาบรรดาทีมใหญ่หลายทีม จากนั้นก็เชลซีก็กระชากไป ดึงตัวไปร่วมทีมได้ลงเล่นประมาณเกือบๆหนึ่งร้อยเกมแต่มันอยู่ห่างไกลจากในจุดที่เขาเคยยืนอยู่ก็คือฟอร์ม peak เนี่ยไม่เห็นในทีมเชลซีจากนั้นก็เป็นนักเตะของแอสตันวิลล่ามีช่วงหนึ่งไร้สังกัดและโดนนิส ดึงตัวไปร่วมทีมที่ลีกเอิงแล้วก็ถูกนิสปล่อยตัวแล้วมาลูตันทาวน์ที่เขา ได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งลูตันเซ็นฟรีลอสบาร์คลีย์เข้ามา นักเตะที่ถูกปล่อยยืมนักเตะไร้สังกัดนักเตะที่เอาตรงๆพออยู่กับลูตันไม่มีใครมองเขาเลยครับ แล้วในวัย ยี่สิบเก้า สามสิบ คืออาจจะมองว่า จุดตกแล้วหัวตกแล้วไม่น่าจะกลับมา peak แน่ๆแต่กลับกลายเป็นว่าตอนอยู่กับลูตันเล่นโคตรดีครับทำให้กองกลางของลูตันแข็งแกร่งมากลอสบาร์คลีย์คุมจังหวะเกมได้ขับเคลื่อนเกมได้ไปข้างหน้าได้อย่างลงตัว สิบเจ็ด เกมให้กับทางลูตันเนี่ยยิงไปสามแอสซิสต์สาม ผลงานตอนนี้คือดีวันดีคืนครับหลายๆคนมองว่านี่คือนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของลูตันได้เลยครับเพราะว่าเซ็นฟรีเข้ามาแต่ แสดงศักยภาพโคตรดีแล้วตอนนี้มีเสียงเชียร์ด้วยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเล่นแบบเนี้ยเกรซเซาเกตดึงตัวไปร่วมทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่งไหมล่ะเอาไปลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ไหมล่ะนะครับดังนั้น ก็ยินดีสำหรับลอสบาร์คลีย์ด้วยเหมาะสมและก็คู่ควรที่เขาจะกลับมาอยู่ในสปอตไลท์ของบรรดาสื่อแล้วก็ได้รับการยอมรับจากแฟนบอล รอบด้านอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือ แข้งที่ดีเกินคาด นับเฉพาะในเวทีพรีเมียร์ลีกอยากจะเสริมใครอีก เชิญคอมเมนต์ได้เลยนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take.